ณ บ้านของดาราสาวที่กำลังไลฟ์ขายของอยู่
สวัสดีค่ะ ไอติมกะทิหอมหวานมันกลับมาแล้วค่ะ ราคาเพียง 30 บาท หากใครสนใจเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ที่หน้าโปรไฟล์นะคะ
โหไอติมกะทิน่าอร่อยจังเลยลองไปซื้อดีกว่า
สวัสดีค่ะ รับอะไรคะ
สวัสดีค่ะตู้ไอติมอยู่ไหนคะ
อยู่ตรงนั้นค่ะ
มีไอติมรสอะไรแนะนำไหมคะ
รสกะทิเลยค่ะ
เราไปเลือกไอติมกัน ได้ ขอบคุณค่ะ
และในขณะที่ทั้งสองกำลังเลือกซื้อของอยู่นั้น จู่ๆก็มีโจรบุกเข้ามาปล้นที่ร้าน
หยุดนะ นี่คือการปล้น อย่าขยับเลยยกมือขึ้น
ก็บอกว่าอย่าขยับแล้วจะยกมือขึ้นยังไง
คุกเข่าแล้วให้ไอติมเราฟรีเดี๋ยวนี้
ไม่ให้ แค่30 บาทเสียไม่ได้เหรอคะเหรอคะเหรอคะ
ทันใดนั้น อัญชันที่กำลังจะมาซื้อของที่ร้านของมันตา ก็ได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในร้าน จึงตัดสินใจโทรหาเพื่อนเพื่อขอความช่วยเหลือ
เฮ้ยนั่นมันโจรนี่นาแล้วเธอจะกลัวหรือเปล่าเฮ้ยนั่นมันโจรนี่นาเราต้องโทรบอก Griffin กับฟีนิกซ์ซะแล้ว Griffin ฟีนิกซ์ ตอนนี้มีโจรปล้นร้านมันตาอยู่ช่วยมาด่วนเลยนะ
ได้เลยฟีนิกซ์จะไปกับเราด้วยหรือเปล่า
ไปสิ
งั้นพวกเราไปกันเลย
กลัวแล้วอย่าทำฉันนะ หยุดเดี๋ยวนี้นะ
พวกแกเป็นใคร
และในที่สุด ทั้งคู่ก็ได้ร่วมมือกันต่อสู้กับโจรจนชนะ และได้เข้าไปช่วยเหลือเพื่อนๆทุกคนอย่างปลอดภัย
มาช่วยแล้ว ขอบคุณนะขอบคุณนะ Griffin ฟีนิกซ์
ไม่เป็นไร พวกเราเต็มใจช่วย
ช่วยฉันด้วย ปล่อยฉันออกไปเถอะฉันไม่อยากอยู่ที่นี่ ฉันขอโทษ ฉันสำนึกผิดแล้วอ่ะ ฉันก็อยากกินไอติมพวกเธอช่วยฉันด้วยนะ นะ
เราให้อภัยเธอ เดี๋ยวเราจะแบ่งไอติมให้เธอ แต่ต่อไปนี้ เธอต้องเป็นคนดีนะ
จริงเหรอ ได้สิ ฉันสัญญาว่าฉันจะเป็นคนดี
จากนั้นโจรก็ได้สำนึกผิดและทำแต่ความดี พร้อมกับได้รับโทษกับสิ่งที่ทำลงไป
การแบ่งปันคือสิ่งที่ทุกคนควรมีนะคะ จบบริบูรณ์ค่ะ
SMART-i Camp โลกที่กว้างใหญ่ เรื่องราวมากมาย เฝ้ารอให้ฉันและเธอได้พบเจอ แค่เธอและฉัน ร่วมมือกันไว้ พลังความคิดทำให้เราก้าวไป SMART-i Camp